สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่า1 ล้านบาทนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter ของพี่ Mark Minervini นะฮะ แกบอกว่า the five biggest mistake I made when I first start trading นะครับคือ ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่พี่มาร์คได้ทำในช่วงเริ่มต้นการเทรดนะครับนี่แหละ 5 เรื่องนี่แหละที่เป็นสาเหตุให้แกหมดตัวนะฮะ ผมจึงตั้ง ชื่อว่า 5 สาเหตุที่ทำให้พี่ Mark Minervini หมดตัวในช่วงแรกนะครับที่ทำให้นะ พี่ Mark Minervini หมดตัวในช่วงแรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ท่านชมเลยนะกันนะฮะเนี่ย5เหตุผลคือ1ครับไล่ราคาครับ2ไม่ตัดขาดทุนครับ3ไม่ล็อกกำไรให้เร็ว4ไม่มีการปกป้องเงินทุนแล้วก็5ไม่อดทนต่อพัฒนาการตนเองครับ มาดูครับข้อแรกครับไล่ราคาครับ ไล่ราคาคือชอบซื้อ ช้าครับพูดง่ายๆนะ ไม่ได้ทันตอนที่ราคามัน break out ฐานราคานะแต่ว่าชอบซื้อตามตอนที่ ราคามันทำแท่งเขียวยาวๆซื้อปลายนะผลปลายที่ปลายดอยพูดง่ายๆ โดยปกติเนี่ย หลักการเทรด สาย break out เนี่ยนะเขาจะ ไม่ให้ซื้อ เมื่อราคามันห่างจากระดับ break out ไปแล้ว 5% ครับคือเกิน 5% นี่อย่าตามเลยปล่อยไป แต่ ด้วยความที่ มือใหม่ส่วนใหญ่มักจะ ไม่สนใจความเสี่ยงครับคิดว่า คือหลายคนจะเป็นอย่างนี้คือว่าเฮ้ย วัด price pattern แล้วมันได้เว้ย มันยังมี room ไปถึงอยู่นึกว่าปะ เช่น คุณวัด เป็น flag เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันคุณวัดสามเหลี่ยม มันมีระยะห่างอุ้ยเนี่ยมันราคาเป้าหมายมันได้ถึง 20% เลยนะแต่มันบวกระดับแค่ 10% เองยังเหลือ 20% เลยต้องได้วันนี้นะเราคิดอย่างนั้น จึงไปซื้อครับไปซื้อที่ระดับ ปลายยอดพอดีกลายเป็นว่าแน่นอนฮะเมื่อราคามันดันขึ้นไปแรงๆใช่ไหม ต้องมีการขายครับขายคือปกติของคนนะครับ การเทรดมีคน2กลุ่มนะคือคนจ้องซื้อคนจ้องขายฮะ คนจ้องขายเขาจะรอจังหวะที่มันวิ่งแรงๆครับเขาไม่สนใจนะ ถ้าราคาร้อนแรงเมื่อไหร่เขาขายทันทีครับคนเล่นสั้นนะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปไล่ซื้อที่ระดับ ปลายยอดของแท่งเขียวเนี่ย ราคาหุ้นมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามันเรียกว่าซับแรงขายครับหรือว่าเป็น reaction สวนกลับมาครับ บ่อยครั้งนะฮะ ลงแรงครับถ้าคุณตั้งระดับ stop loss ที่ 10% บางทีมันร่วงกลับมาที่เดิมก็มีนะครับ แล้วบางคนก็ตั้ง cap ด้วย 5% ก็หายครับ stop loss กินฮะเนี่ยฮะนี่เป็นปัญหาเลยนะคือ ถ้าคุณไล่ราคาตอนนี้มันห่างจากฐานมากเกินไปเนี่ย โดน stop loss กินครับโดน stop กินตลอดนี่เป็น สิ่งที่ทำให้ พอร์ตของพี่มาร์คเสียหายไปพอสมควรเลยครับข้อแรกนะครับ ข้อ 2 คือไม่ตัดขาดทุนครับ ตอนแรกของพี่มาร์คนะครับคือแกก็ซื้อหุ้นในแบบที่พื้นฐานนะซื้อหุ้นตามพื้นฐานหลักการพื้นฐานนะ ก็มีซื้อตามคำแนะนำแนะนำของโบรกเกอร์ครับว่าหุ้นตัวนี้มันดีนะ story มันดีเนี่ยโดยเฉพาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ ยารักษาโรคเอดส์ครับมันมี story นะครับแกก็ไปซื้อ ขออภัยนะมันจะมีเสียง ของการขายของอยู่นะฮะ ในช่วงแรกที่แกซื้อนะครับแกเล่นหุ้นเนี่ยแกซื้อหุ้นตามคำแนะนำของโบรกเกอร์ที่เน้นพื้นฐานครับโดยเฉพาะ story ที่มัน มีความน่าตื่นเต้นนะครับ ก็ไปซื้อหุ้นที่ประเภทที่ว่า หุ้นพื้นฐานดีครับ พื้นฐานดีในแง่ของโบรกเกอร์คือหุ้นที่มี story ดีนะแล้วกลายเป็นว่าไปรับมีดตอนขาลงครับซื้อหุ้นที่มันลงมาเยอะๆครับ แล้วก็ story ยังดีอยู่ก็ซื้อว่าคาดว่ามันจะเด้งขึ้นไปกลายเป็นว่าผิดครับ ผิดครั้งแรกนะ ครั้งที่สองเนี่ย ไม่ตัดขาดทุนนี้ครับไม่ตัดขาดทุนคือตัวครั้งแรกที่ซื้อหุ้น จากโบรกเกอร์แนะนำนั้น มันลงครับจาก2หลักนะลงไปเหลือเศษสตางค์ครับเจ๊งหุ้นครั้งแรกนะครั้งที่2ครับ แกก็ซื้อหุ้นหาหุ้นเองนี่แหละแต่ปัญหาคือโบรกเกอร์ที่แกเลือกนั้นเป็นเพื่อนครับรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็ มีการเหมือนกับ แข่งกันอยู่ไกลๆครับนะแข่งว่าใครจะดีกว่าใครนะครับกลายเป็นว่า พอพี่ม้าแกผิดพลาดแกขาดทุนไม่กล้าโทรไปบอกให้โบรกคือตอนนั้นอ่ะ แกเทรดในแบบที่ต้องสั่งให้โบรกเกอร์ขายซื้อขายให้นะครับ ซึ่งค่าคอมสูงมากตอนนั้นนะ สูงทั้งว่าเพราะว่าไม่ได้เทรดเองไง ต้องจ้างให้โบรกเกอร์ดูแลให้ marketing ดูแลให้ครับก็โทร พอขาดทุนแล้วก็ไม่กล้าโทรไปให้โบรกเกอร์ขายให้ครับเพราะว่ากลัวโดนทับถมไงนั่นแหละ ก็ปล่อยให้มันขาดทุน คือแกยอมให้ขาดทุนดีกว่าโทรไปหาโบรกเกอร์ไงเพราะว่า พอ คาดหวังว่าพอมันลงมาแล้วมันก็เด้งกลับไปแหละพอเด้งกลับไปแล้วค่อยไป พอเด้งกลับมาเท่ากำไรแล้วค่อยไป เหมือนกับเกทับโบรกเกอร์หรือว่า marketing ที่เป็นคู่หูแกกลายเป็นว่า หุ้นตัวซวยครับมันลงหนักเลยนะ <laughs> ลงหนักแล้วก็เจ๊งอีกครั้งหนึ่งฮะเจ๊งครั้งที่2นะฮะ แกจึงได้บทเรียนที่ว่าเนี่ย แค่ตัดขาดทุน 10% นะ แค่ตัดขาดทุน 10% เนี่ย เงินแกก็จะเหลือมากถึง 70% เลยนะครับเพราะอะไรครับถ้าคุณไม่ตัดขาดทุนนะฮะ 10% มันจะลงไปได้ครับ 20-30% เอาคืนยาก แถมบางตัวนี่ไหลเป็นขี้นะ <laughs> จบเลยนะจบรอบไปเลยนะ อย่างที่บอกไปคือเนี่ย จาก2หลักลงไปเป็นเศษสลึงนะครับ จาก2หลักลงไปเป็นเศษสลึงนี่คือเละนะครับ ถ้าแค่ตัดขาดทุนเนี่ยโอ้โหเงินเขาจะเหลือบานนะฮะนี่ฮะ ข้อ3ครับ แกไม่รู้จักล็อกกำไรให้เร็วครับ คือชอบปล่อยกำไรให้เป็นขาดทุนครับแล้วค่อยขายครับ ชอบปล่อยกำไรให้กลายเป็นขาดทุนนะ และก็ ไม่กล้า selling into strength เพราะโลภครับนะฮะเนี่ยสำคัญเลยนะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าที่พี่มาร์คเป็นเนี่ย มันเป็นสากลนะนักเทรดส่วนใหญ่มือใหม่เป็นแบบนี้ทุกคนนะไม่กล้าตัดขาดทุนก็ใช่ครับ ไม่รีบล็อกกำไรให้เร็วก็ใช่ครับชอบปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุนเพราะว่าตอนราคาวิ่งดีก็ มีความสุขไงมันสุขไปอีกแหละเนี่ยมีความหวังนะ บางทีถึงเป้านะถึงเป้า 50% แล้วไม่ยอมขายอยากได้เด้งเว้ย <laughs> บางคนถึงได้เด้งแล้วอยากได้2เด้งมาเนี่ยไปเรื่อยครับแต่ อย่างที่บอกไปคือ โลก การเก็งกำไรนั้นมันจะมีคน2กลุ่มครับคนที่เป็นกลุ่มซื้อคนที่กลุ่มขายครับ ถ้าถึงจังหวะหนึ่งอ่ะถึงโซนขาย คนขายก็จะซัดหนักเลยครับทำให้ราคามันกลับตัวแรงและ บางครั้งก็จบรอบเลยนะครับเนี่ยฮะพี่มาร์คเจอครับ ไม่ได้กำไรครับแถมต้องตัดขาดทุนอีกต่างหากนะฮะ 4ไม่ปกป้องเงินทุนนะนี่สำคัญนะคือเมื่อราคา วิ่งบวกได้กำไรแล้วนะ แกไม่ได้ยก trailing stop หรือ stop loss ขึ้นไปวางตามราคาครับคือไม่มี trailing stop ครับ แล้วก็ยังไงครับ หุ้นหลายตัวครับพอราคาวิ่งบวกแล้วมันก็เจอสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาตอบโต้ครับ ราคาวิ่งแรงก็เจอเทขายครับพอเทขายแล้ว แทนที่จะ ได้ขายในราคาที่เท่าทุนคือเมื่อเจอเทขายมันมีสิทธิ์ได้2อย่างคือลงมาถึงระดับ breakout แล้วเด้งกลับไปใช่ไหมและก็มี หลายตัวนะครับที่หลุด breakout และจบรอบไปเลยก็มีครับดังนั้นเนี่ย แทนที่แกจะได้ขายในระดับที่อย่างน้อยต้นทุนน่ะ ไม่ขาดทุนน่ะ อย่างน้อยเสียค่าคอมนิดนึง กลายเป็นว่าแกต้อง ตัดขาดทุนระดับ 10% เนี่ยเห็นไหมแทนที่จะขายในระดับต้นทุนก็ขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยฮะ มันทำให้เกิดเนี่ยนี่เป็นกฎที่แกตั้งขึ้นมาความ ผิดพลาดของแกทั้ง4อย่างนี้นะมันทำให้แก กลับมา ตั้งกฎให้ตัวเองครับโดยเฉพาะกฎการ ล็อกกำไรเห็นไหมครับมาดูกันนะฮะ ผมได้จาก เว็บ webinar ของแกนะครับนี่เป็นคลิปแกนะฮะ สมมติ แกซื้อที่ระดับ B นะครับระดับ breakout ที่ B เนี่ย แล้วก็ตั้ง stop loss ที่ A นะครับ ตอนแรกนั้น เห็นไหมครับ เมื่อครั้งแรกแกจะตั้ง stop loss ที่ A ใช่ไหมเมื่อราคาขึ้นไปครับเด้งขึ้นไปละแต่มันย่อลงมาหาระดับต้นทุนเนี่ย แกก็ยังไม่ยก stop loss นะเพราะว่าแกเข้าใจว่าทุกอย่างคือมันต้องมีแรงปฏิกิริยาตอบโต้ให้มันย่อลงมาไงครับเนี่ย แล้วก็อีกอย่างระดับ stop loss แกก็อยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกิน 10% นะครับนะประมาณ 7-8% มาเนี่ยราคาก็ย่อลงมาก็ยังไม่ถึงระดับ stop loss ก็ทนครับแล้วก็จากนั้นก็วิ่งขึ้นไปครับ พอวิ่งข้ามนี้ได้ครับเนี่ยข้ามระดับนี้ได้นะ โซนเนี้ย แกจะยก stop loss ตามมาที่ B นะครับ B คือต้นทุนแกนะครับเอาไว้เลยนะตัวนี้นะครับ เพื่อการันตีว่าอย่างน้อยถ้าราคามันวิ่งลงมาเนี่ยแกก็จะ ไม่ขาดทุนครับอย่างน้อยได้ขายเข้าทุนก็ออกครับ นี่เป็นสิ่งที่ปู่โอนิวบอกนะว่าถ้าคุณได้กำไรหุ้นตัวหนึ่ง 20% แล้วเนี่ยอย่าได้ปล่อยให้ กลายเป็นขาดทุนเด็ดขาดอย่างน้อยคุณต้องได้ขายเท่าทุนคุณนะ เนี่ยนี่เป็นหลักการที่พูดง่ายแต่ทำยากเพราะว่า คือถ้าคุณไม่ยกพวกเนี้ยไม่ยก stop มาที่นี่นะ พอราคาย่อลงมาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า ร้อยมันเท่าเดิมก่อนดีกว่าค่อยขายคุณจะไม่กล้าขายครับนะ บางคนเนี่ย ลงมานี่แล้วก็หวังว่ามันจะเด้งกลับไป จนกระทั่งหลุดนี่แหละค่อยรู้สึกว่ามันต้องขายละยอมแพ้ฮะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องเท่าทุนนะฮะเอาไว้ก่อนรักษาต้นทุนไว้ก่อนครับนะฮะ แต่ถ้าหุ้นตัวนั้น มันสร้างฐานใหม่แล้วก็ข้ามไปได้ครับคราวนี้ แกจะเริ่มขายแล้วนะ ขึ้นอยู่กับเป้าแกตรงไหนเป้าพี่มาร์คคือ 30% ครับขายบางทีบางตัวเนี่ยถ้ามันวิ่งแรงนะแกจะ selling to strength นะครับ 30% ขายเลยนะแกไม่สนใจว่าจะไปถึงเด้งก่อนนะเพราะว่าแกบอกว่า สไตล์แกเป็นอย่างนั้น คือแกเลือกแล้วว่าจะ ล็อกกำไรระดับนี้คือ 30% แต่ถ้าขายแล้วขายหมูมันวิ่งต่อไป 50% 100% ก็ช่างมันเพราะว่า แกเลือกแล้วนี่ฮะนี่เป็นหลักการนะครับ เมื่อถึง target price แต่ว่า ถ้าราคาวิ่งแรงแกขายนะแต่ว่าราคาไม่วิ่งแรงค่อยๆวิ่งขึ้นไปเลยนะแล้วแกก็ เห็นสัญญาณว่ามันทำ top pattern ไว้มันเหมือนจะมันอยากจะลงนะเนี่ยแกก็ มีการตั้งระดับครับ target price เอาไว้ครับนะฮะ อย่างน้อย 30% ใช่ไหมล็อกเอาไว้เลย ถ้าราคาร่วงลงมาแกขายครับล็อกจบครับนี่ฮะนี่เป็นหลักการนะเห็นไหมครับช่วงแรกที่แกไม่ได้ทำคือว่าแกซื้อตรงนี้ไปแล้วเนี่ย พอราคาวิ่งแรงแกไม่ยก stop loss ขึ้นไปตามครับแล้วราคาก็ร่วงลงมา จบนะครับ ความผิดพลาดครั้งแรกนะ ครั้งอีกความผิดพลาดหนึ่งคือแกซื้อในระดับที่ห่างจากมากเกินไปนะครับถ้าซื้อระดับนี้โอเคแต่ถ้าซื้อยอดเนี่ยแหละมีปัญหานะครับเห็นไหมครับระดับ breakout นะฮะนะครับ ฐานราคาที่แกต้องการคือแบบนี้นะครับเนี่ย cup handle นะครับซื้อตอนโซนนี้นะแต่แกจะไม่ซื้อตรงเนี้ยปลายนี้ไม่ได้ครับต้องซื้อโซนเนี้ยใกล้ๆเห็นไหมครับนี่เป็นหลักการ ความผิดพลาดช่วงแรกที่แกทำคือแกซื้อที่ยอดครับซื้อที่ยอดคือไล่ราคา พอไล่ปั๊บ ดอยครับดอยอย่างนี้ราคาโดนร่วงแรงเนี่ย ตกใจนะครับหนึ่งตกใจอาจจะตกใจขายก็ได้นะ สองคือ คุณซื้อตรงนี้ stop loss คุณต้องอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์ไงฮะเปอร์เซ็นต์คือคุณที่ระดับ 6% 8% เนี่ยแต่ว่าถ้ามันหลุด stop loss คุณคือถ้าคุณตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันหลุด 8% คุณ เป็น 10% คุณก็ขายใช่ไหมครับทำให้ เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าคุณซื้อในช่วงที่ราคามันยังห่างจาก breakout ไม่มากไม่เกิน 5% เนี่ยโอกาส ที่มันจะลงมา หลุดระดับ stop loss คุณก็น้อยกว่านะ เห็นไหมครับนี่เป็นกฎที่พี่มาร์คตั้งเรียกว่า order of priority ครับนะในการล็อกกำไร เบื้องต้นนะครับ สุดท้ายเป็น ข้อ5นะข้อสุดท้ายคือว่า แก ไม่อดทนต่อพัฒนาการตัวเองนะบอกว่าเนี่ยฮะ not using progressive exposure นะครับ jump in and out too fast all once instead moving นะคือผมแปลเป็นไทยว่า แก ไม่เข้าใจ learning curve ครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณว่าแก คิดว่า น่าจะมี Holy Grail อยู่ครับน่าจะมีกลยุทธ์สักอย่างหนึ่งที่มันเป๊ะมากเลยมัน ไม่แพ้เลยชนะอย่างเดียวเท่านั้นประมาณนี้นะครับคือ เป็นกลยุทธ์ที่ win rate สูงๆครับมันระดับ 80% 90% 100% ก็มีแกต้องการอย่างนั้นครับ ทำให้ พอเทรดไปแล้วเนี่ย เจอครับเจอความผิดพลาดเจอการขาดทุนแล้วแกก็ไม่ศรัทธาครับ ไม่ศรัทธาจึงเปลี่ยนครับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยครับเพื่อที่จะหาตัวใหม่ที่มันดีที่สุดสำหรับแกปรากฏว่า พบความจริงว่าไม่มีครับ จึงต้องนับหนึ่งใหม่เพื่อที่ไปพบว่าระบบนี้ก็ไม่ perfect นะ กระโดดไปตัวใหม่ก็นับหนึ่งใหม่เพื่อที่จะพบว่ามันไม่ perfect อีกแล้ว กระโดดไปเรื่อยครับ ในที่สุด ไม่ได้เลยเลยครับเพราะว่าแก ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเลย นึกภาพไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจ learning curve คุณจะรู้ว่า ทุกระบบอ่ะมันก็มีงี้แหละ แต่ คุณต้องปักให้แม่นว่าเนี่ยฉันจะต้องเรียนรู้ระบบเนี้ยฉันต้องเชี่ยวชาญในระบบนี้ระบบเดียวให้มากที่สุด นี่เป็น learning curve แต่ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจ learning curve คุณมองหา holy grail คุณจะ เปลี่ยนใจเหมือนคนที่หลายใจพูดง่ายๆนะ ไปเจอสาวคนนี้ก็ใช่แล้วแต่สักพักอยู่ด้วย ไม่ดีเว้ยเปลี่ยนคนใหม่เพื่อที่จะหาใครสักคนที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะไม่มีนะครับโลกนี้ไม่มีนะ การเลือกคู่ก็ไม่ต่างอะไรจากการเทรดนะ คุณต้องยอมรับในข้อดีและข้อเสียของระบบให้ได้ครับแล้วคุณจะอยู่ได้นานฮะ ถ้าคุณมองหาใครสักคนที่ perfect สำหรับคุณนะไม่มีทางเลยนะฮะ นี่เป็นความผิดพลาดนะข้อนี้ถ้าไม่อดทนแล้วก็เสียเงินไปเรื่อยครับนะเสียเงินไปเรื่อยเสียเงินซื้อระบบ เสียเงินตัดขาดทุนแล้วก็ไม่ยอมรับระบบแล้วก็เถียงระบบเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ยอมตัดขาดทุนอีกเละครับเละ นี่ฮะนี่เป็นเหตุผล5ข้อนะครับสาเหตุที่ทำให้พี่มาร์คแกขาดทุนนะครับ ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สากลนะ มือใหม่ทุกคนเจอครับ อยากให้ ท่านลองไปนึกดูนะว่าท่านขาดตรงไหนบ้างนะไล่ราคาหรือเปล่า หรือไม่รู้จักตัดขาดทุน ไม่รู้จักล็อกกำไร ไม่ปกป้องเงินทุน แล้วก็ ไม่อดทนต่อพัฒนาการตัวเองแล้วผมพูดถึงเรื่องราวของการล็อกกำไรหรือเปล่า เห็นไหมล็อกกำไรคือไงฮะ ราคาคุณต้องมี target price ครับ target price ถ้าไม่มี target price เนี่ย คุณก็จะหลักลอยครับคุณจะมีความโลภไปเรื่อยมีความหวังไปเรื่อย ยกตัวอย่างง่ายๆคนมีเป้าหมายในใจแหละแต่เป็นเป้าหมายประมาณว่าเป้าหมายแบบคิดเล่นๆนะครับประมาณสัก 30% ตามสูตรเลยนะ แต่พอคุณ ได้หุ้นตัวหนึ่งแล้วมันวิ่งดีเว้ยบวก 30% แล้ว คุณก็ยังไม่อยากขายมันวิ่งแรงเว้ย โลภอยากได้สัก 50% แล้วกันคุณจะปรับไปเรื่อยครับ กลายเป็นว่า บ่อยครั้งผมเจอนะอย่างเงี้ยคือ 30% แล้วถึงเป้าเลยเว้ย อยากได้ 50% แต่ วันดีคืนดีครับ ถ้ามันเกิดแท่งเขียวยาวนะแท่งหนึ่งนะ มันจะมีแท่งปฏิเสธลงมาครับพรวดเดียวนะฮะโอ้โห จากที่ เคยได้ 30% มันจะลงมา 20% นะ พอ 20% แล้วเนี่ยเราปฏิเสธนะเราไม่อยากขายอุ้ยอะไรวะคือคุณดูราคาเดิม กำไรเดิมที่คุณเคยได้คือ 30% ไงอุ้ยไม่ได้ละ อยากได้ 30% ค่อยขายฮะเพิ่งรู้สึกว่า ฉันต้องขายที่ 30% นะเห็นไหมครับคุณจะเกิดการคือคุณไม่มีอะไรที่มัน ชัดเจนอ่ะแล้วคุณจะเกิดความใช้อารมณ์ในความเสียความโลภตอนแรกโลภใช่ไหม 30% ไม่อยากขายอยากได้ 10% พอราคาร่วงจาก 30% ลงมา 20% เกิดความเสียดายแล้วไม่อยากขายเราขาย 30% ดีกว่าค่อยขายเนี่ย ไปไปมาครับเมื่อมันจบรอบนะหุ้นบางตัวนะลงมาที่เดิมนะฮะ มาที่เดิมปั๊บคุณก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเด้งอ่ะ ต้นทุนคุณนะสักพักลงมาที่ระดับ stop loss ค่อยรู้สึกว่าอยากขายครับนี่ฮะนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ผมคิดว่า มือใหม่ทุกคนเจอเหมือนกันครับดังนั้นครับ ลองเอาไปคิดต่อดูนะแล้วปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ พี่มาร์กเนี่ย หมดตัวนะครับดังนั้น ถ้าคุณไม่อยากหมดตัว ถ้าคุณอยากจะมีผลงานเทรดที่ดีกว่า การเริ่มต้นของ Market Wizard นะครับ ดีกว่าพี่ Mark Minervini ในช่วงแรกครับดีก็ดีกว่าผมด้วยซ้ำไปนะฮะ อย่าทำเรื่องนี้ครับพยายามมีกฎครับ มีกฎนะว่าอย่าไล่ราคานะ ต้องตัดขาดทุนนะต้องมีการล็อกกำไรนะต้องมีการปกป้องเงินทุนแล้วก็อดทนครับต่อพัฒนาการนะครับอย่าได้รีบรวยเร็วอย่าได้กระโจนจากกลยุทธ์นี้ไปกลยุทธ์นั้นเพราะว่า คุณไม่มีทางครับ ไม่มีระบบไหนที่มัน perfect คุณหรอกคุณต้องสร้างมันขึ้นมาเองครับ ให้มันมีข้อเสียน้อยสุดให้มันสนับสนุนจุดแข็งคุณแล้วก็ลดจุดอ่อนคุณให้ได้ครับคุณต้องสร้างมันขึ้นมานะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ5สาเหตุที่ทำให้พี่ Mark Minervini หมดตัวในช่วงแรกครับถ้าท่านไม่ทำตาม5ข้อนี้ ผมมั่นใจว่า ท่านจะ เบื้องต้นนะท่านจะอยู่รอดได้ครับแล้วจากนั้นโอกาสรวยก็จะมีครับ หวังว่าท่านจะร่ำรวยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ